อยู่กับอะไร ไม่สบายเท่า อยู่กับ ความว่าง เวลาที่เราสบายใจที่สุด ก็คือ เวลาที่เราลืมว่าเรามีตัวเรา ประโยคที่ว่า เรามีความสุขแท้จริงต่อเมื่อเราไม่รู้สึกว่ามีอะไร เป็นตัวเราของเรา นี้เป็นเรื่องจริงของธรรมชาติด้วย และเป็นพุทธศาสนาทันที ส่วนที่ว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติแท้ๆ ไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนานั้น ก็สังเกตดู เวลาที่เราสบายใจที่สุด รู้สึกสบาย พอใจตัวเองที่สุด ก็คือเวลาที่เรา ลืมว่า เรามีตัวเรา ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง หรือ ลืมภาระของตัวเรา ภาระของเราไม่มีภาระเหล่านั้น มาผูกพัน แม้ว่าเรากำลังทำการงานอยู่ แต่เราลืมตัวเราก็ได้ ลืมของเราก็ได้ การงานนั้นก็เลยเป็นของสนุกไป พอเราพูดว่า เมื่อจิตไม่มีความยึดมั่นถือมั่นแล้ว การงานก็สนุก นี่คนเขาฟังไม่ถูก คนบางคนหาว่าเป็นการแกล้งพูดเล่นลิ้น เล่นสำนวน ต้องฟังให้ดีๆ แล้วเอาไปคิดให้ดีๆ แล้วไปสังเกตให้ดีๆ จนกระทั่งเห็นว่า เรามีความสุขสบายอย่างบอกไม่ถูก ต่อเมื่อมี conception ว่าตัวเราว่าของเรานั้น ไม่เข้ามาวี่แววแก่เรา มันเหลืออยู่แต่ สติปัญญากำลังทำการทำงานอยู่บ้าง กำลังศึกษาบ้าง กำลังพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง อยู่ด้วยสติปัญญาที่เป็นอิสระ หรืออารมณ์ที่เป็นอิสระ ไม่เจืออยู่ด้วย ตัวกู หรือของกู อย่างนี้จะรู้สึกสบาย พอตัวกูของกูมา ก็หมายความว่า ภาระมา ภาระคือของหนัก ของผูกพันของครอบงำอะไรนั้นมา เพราะฉะนั้นให้ถือเสียว่า ตัวกูเป็นศัตรูของความสงบ และมันมีของกูเนื่องกันอยู่ด้วย ชีวิตที่ประกอบอยู่ด้วยความรู้สึกว่าตัวกูของกูนี้เป็นชีวิตที่ทรมาน พุทธทาสภิกขุที่มาให้โอวาทแก่พระสงฆ์ที่จะสึกที่เรียกว่าธรรมปาติโมกข์ หัวข้อเรื่องอยู่ที่สวนโมกนี้ทำอะไร เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2510 จากหนังสือชุดธรรมโฆษเล่มชื่อว่าธรรมปาติโมกข์เล่ม 1